จะไปหาพี่อ้อกัน เปลี่ยนชุดหรือยัง เปลี่ยนชุดหรือยังดีครับ พี่อ้อเอ้ย
อ้าวไลฟ์สด โอ้ยน้องกู
คิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
มาโดนเรียนมาโดนไหนมาจากอเมริกาไหม
อ้อเดย์6-7 หมื่น
เดี๋ยวตำแหน่งเดี๋ยวไปคุยกันเลย
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เลิศเลิศเลิศอันนี้พี่ติ๊กเขาอยู่โคราชแล้วจากกรุงเทพแต่รอพี่มาจากร้องเพลงก่อน
กล้องให้บ่อยหน่อยนะ
ทำไมไม่ติดวะใช่ล่ะ
น้องไผ่บอก
โอ้น้องไผ่ใช่ล่ะ
ติดงานโคราชครับ ลงเวทีเวลาเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยว
เอามาแบ่งกันทำมาหากิน
งานหลายเนาะ
เขาบ่ได้มาเลย
เอากล้องเราเลย
ได้ครับมา
เข้ามา
ครับมา
ทีมงานของค่ะ ทีมงานของค่ะ เดี๋ยวกล้องเราอยู่ หน้าเจ้านั่นล่ะ
ครับ
จ้า
ครับบอยลงอันหันมา แอนลงหัน6 โมงแรงพอดีก็เลยมางานนี่บอทันตะวันสิมาเล่นวงใหญ่อยู่กันทรานี่อยู่ใกล้ๆนี่ รับเชิญหลังเวที
แม่นคุณแน่สูงงานหลายๆนะนะ เดี๋ยวนี้แล้วไปลงต่อ
พี่อ้อเป็นไงครับไปทั่วต่างประเทศไปพักผ่อนไปเที่ยว
ก็โอเคค่ะน้องก็แบบไปเติมแบตไปชาร์จแบตแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงที่อยู่อเมริกาเนาะกะหนาหักไม่แต่คนเป็นตาหักเป็นตาแพงพี่น้องชาวลาวชาวไทยอยู่หัน โอ้ยอันนี้มีลูกมีแต่เมีย มีเวลาบ่ล่ะ
มี มันก็มีอยู่ในหันแหละ
การก็สัว แซวน้องค่ะอันนี้ไลฟ์สดเนาะสวัสดีค่ะแฟนคลับน้องบอย
ตอนงานแต่งพี่อ้อไม่ได้ไปแต่ว่าส่งคลิปมาอยู่ได้เปิดในงานอยู่
มีของขวัญย้อนหลังอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าพวกพี่น้องจะมาพอเพิ่นเหมือนนี่ต่างคนต่างเหตุหน้าที่แต่ว่าก็จะมีมือดีปะ มาเจอกันอยู่เนาะ
แต่ก็ถามข่าวกันอยู่เป็นประจำ เอื้อยแล้วก็จอบผมผมก็จอบเอื้อย
จ้า เมื่อใดมีงานก็เซิร์นเลยไปอีก
ไป
มันมวน
วันที่ โอ๊ยเดี๋ยวบอยต้องเบิ้งดารางก่อน
ได้อันนี้พี่ก็จะไปซอยน้อง
เมื่อนั้นบอยเห็นนั่นการตองอยู่เวิร์กพอยอยู่
แม่นบ่
ไปเจอเพิ่นพอดี
เดี๋ยวนี้มีรายการหลายเด้ชาวบ้านแม่นว่าห้องเจ้า ดีมากดังแล้วดังแล้วดีใจน้องๆคนมีความสามารถเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้องน้องเป็นหนาหักนิสัยดีค่ะบ่ได้ร่ำบ่ได้รอแต่หนาตานิสัยก็ดีค่ะพี่คบกันมาโดนแล้วนะคะนี่งานกับปรึกษาหารือกันตลอดค่ะน้องเป็นเก่งยอมรับ
พี่ไปจักเดือนมาหันไปอเมริกา
6 เดือนจ้ะ
ป้า ไป6 เดือน
เดือน อยู่นี่ดอก
นู้นบอมันได้ไปพักผ่อนเนี่ย
แนน
ไปพักผ่อน
แล้วหนูร้องก่อนพี่ใช่ไหม
ใช่บอยร้องคนละเพลงครับ เพลงบอยไปต่อบอหลังเวที
มืออื่นพี่ไม่ทาย MV เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งอยากให้ทีมงานไป
เพลงใหม่เพลงอย่างเบาได้บ่
หลายเพลงอยู่จ้ะ
เออติดตามนะครับ มีเพลงใหม่
ก็ ตอนนี้
หลายคนแบบว่าคือรอมาตลอดโดยเฉพาะแฟนประจำของพี่ออเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเพลงออกมาเลย
ไม่ก็มีแต่ cover
ครับ
มี cover นะคะ
ไอ้นั่น อยู่
บอก
เหงาใจในงานทุ่ง
เงาใจในงานทุ่งเอามาหอมเด้อ
เอามานองหนาเวทีแล้ว
แฟนบอก
แมน
เลิศมากเลยดูสิน้องแอนเนาะเป็นน้องไผ่ได้พี่น้องดีใจบ้านในพอกันอยู่นะคะ
ครับ
เป็นน้องมีความสุขเลยก็ดีใจแล้วก็มีความสุขนะ ฝากความเป็นหอนหาในเด้อ
ครับ
งานหลายๆเงินหลายๆเฮงๆปังๆรวยๆรอๆกันรออยู่แล้ว
เดี๋ยวไว้ไปเตรียมตัวล้างงานนะ
โอเคหล่ะจังพอกัน
ครับ ครับผม
ถ่ายรูปให้พี่หน่อยถ่ายกับคนรอหน่อย
ได้ครับ
อ้อมาอ้อ มา